ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันกรีนวูดนะครับที่ถูกตั้งค่าให้เริ่มการฝึกซ้อมเดี่ยวในช่วงเดือนเมษายนเพื่อพยายามเรียกความฟิตตัวเองกลับมานะครับทั้งนี้นะครับคนวงในก็ยังยืนยันอีกว่าเมสันกรีนวูดนั้นมีโอกาสที่จะลงเล่นให้กับแมนยูสามนัดหลังสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเมสันกรีนวูดนั้นสร้างความประทับใจให้เทนฮากช่วงฝึกซ้อมเดี่ยวนั่นเองนะครับโอ้โหถ้าเกิดกลับมาก็ดีใจนะครับเออเมสันกรีนวูดเนี่ยเขายิงได้ทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวานะครับยิงคมทั้งสองข้างนะครับตีนของเขาเนี่ยโคตรโหดนะไอเด็กคนนี้ ล่าสุดนะครับก็มีข่าวรายงานออกมาว่าทางดาบิดเดเคอานั้นได้ปฏิเสธข้อเสนอใหม่ล่าสุดของแมนยูนะครับเหตุผลมีสามประการครับเหตุผลที่หนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเขาเซ็นสัญญาแล้วเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะยังเป็นเบอร์หนึ่งของสโมสรหรือไม่เหตุผลที่สองก็คือว่าเขายอมลดค่าเหนื่อยลงแต่สโมสรแมนยูนั้นลดค่าเหนื่อยเขาเกินไปนะครับซึ่งเขาไม่พอใจเขามองว่าเอ่อถ้าเกิดจะลดค่าเหนื่อยนะต้องลดให้สมเหตุสมผลสมกับฟอร์มที่เขาแสดงออกมาตอนนี้ที่มันดีเยี่ยมนะครับเหตุผลที่สามก็คือว่าตอนนี้เขารอให้สโมสรนั้นตอบกลับข้อเสนอของเขาครับว่าสโมสรนั้นจะเอายังไงรอข้อเสนอของสโมสรตอบกลับอย่างชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าสโมสรนั้นไม่มีความชัดเจน เดเคอานั้นก็พร้อมที่จะออกจากรั้ว oldtrafford แบบฟรีค่าตัวอีกด้วยนะครับโอ้โหถ้าเกิดจบแบบนี้ก็คือจบไม่สวยนะครับ เดเคอา ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของซาบิเซอร์นะครับที่เขาหวังว่าจะย้ายเข้ามาร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเมื่อสัญญายืมตัวของเขานั้นสิ้นสุดลงนะครับทั้งนี้นะครับทางซาบิเซอร์กับบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็ไม่มีแผนที่จะไปด้วยกันได้ต่ออีกแล้วนะครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ซาบิเซอร์นั้นจะย้ายมาแมนยูถาวรนะครับถ้าเกิดว่าเขาสร้างผลงานแบบเข้าตาเทนฮากนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดีโอโก้ดาโลนะครับที่เขาทำสถิตินะครับเป็นกองหลังที่มีความเร็วเป็นอันดับสองในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับซึ่งดาโลนั้นมีความเร็วอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดหก นะครับทำไมผมรู้สึกว่าดาโลมันช้ากว่าวันบิซาก้าว่าเวลาผมดูบอลนะครับผมคิดว่าวันบิซาก้ามันจะเร็วกว่านะครับแต่ไม่ใช่เนาะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับที่มีแนวโน้มสูงเหลือเกินนะครับที่จะเลือกกอนซาโลรามอสนะครับมาเป็นกองหน้าคนใหม่ของทีมแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทั้งนี้นะครับค่าตัวของกอนซาโลรามอสอยู่ที่ แปดสิบแปด ล้านปอนด์นะครับซึ่งมันใกล้เคียงกับค่าฉีกสัญญาของเขาเลยค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์นะครับทั้งนี้นะครับมันก็มีความไม่แน่นอนจากเจ้าของคนใหม่แมนยูนะครับมันทำให้แผนการที่จะซื้อนักเตะกองหน้าคนมาเข้ามาใหม่เนี่ยมันล่าช้าลงนะครับตอนนี้เทนฮากก็กำลังวางแผนอยู่นะว่าจะซื้อใครอะไรยังไงเข้ามานะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเกลเซอร์มันก็ยืดระยะเวลาออกไปนะครับมันทำให้แผนต่างๆของเทนฮากนั้นมันช้าลงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดนะครับที่ต้องจ่ายเงินให้กับพวกเอเย่นคนกลางนะครับรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับแสดงว่าพวกเอเย่นเนี่ยมันหาเงินกับนักเตะแล้วทางสโมสรก็ต้องจ่ายเงินให้นักเตะด้วยเอเย่นด้วยใช่ไหมนี่ผมเข้าใจถูกไหมแสดงว่าอาชีพเอเย่นเนี่ยมันได้เงินดีนะไม่ต้องไปเตะบอลด้วยแค่ไปพูดคุยเฉยๆอะไรประมาณนี้ปะ <laughs> ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ bruno เฟอร์นันเดสนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บในการฝึกซ้อมนะครับและคาดว่าจะพลาดการลงเล่นในเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับจนจบฤดูกาลนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคริสเตียน eriksen เขากลับมาแล้วนะครับผมหวังว่า eriksen นั้นจะแบกแมนยูเหมือนที่เขาแบกเบรนท์ฟอร์ดนะครับ <laughs> ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับเนื่องจากว่ามีนักข่าวคนหนึ่งนะครับอย่างไซมอนเพียสนะครับเขาติดหิมะราวสิบชั่วโมงนะครับหลังจากที่เขามาสัมภาษณ์เทนฮากนะครับแล้วก็พอเทนฮากรู้เรื่องนั้นเทนฮากก็เลยส่งหนังสือคู่มือเอาชีวิตรอดนะครับไปให้เขานะครับพร้อมกับเขียนข้อความที่ว่าเอาไว้เผื่อต้องใช้ครั้งหน้าขอให้ปลอดภัยนะพร้อมกับเขียนลายเซ็นของเขาอีกด้วยนะครับโอ้โหเทนฮากแสดงว่าเขาก็เป็นคนตลกหรือเขาเป็นคนที่แบบห่วงใยคนอื่นอยู่นะเนี่ย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ casemiro นะครับที่เขาเป็นที่ยอมรับของสองตำนานนะครับสองตำนานที่ว่าก็คือปีเตอร์เคากับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับโดยปีเตอร์เคานั้นเขาโดนตั้งคำถามว่าถ้าเกิด casemiro เนี่ยกับโรดี้คุณจะเลือกใครและปีเตอร์เคาก็ตอบว่าเขาเลือก casemiro แต่ส่วนริโอเฟอร์ดินานด์นะครับเขาก็ได้ออกมากล่าวว่า casemiro นั้นเขาเป็นผู้เล่นหรือเขาเป็นนักฟุตบอลที่มากกว่านั้นเขาเป็นผู้นำในสนามเมื่อพิจารณาจากประสบการณ์และความสำเร็จของเขาจากเรอัลมาดริดนะครับแสดงว่า casemiro ที่เขาเก่งจริงนะถึงแม้เขาจะอายุเยอะก็ตามนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับที่ตอบแบบเลี่ยงๆเกี่ยวกับสัญญา rashford นะครับโดยเขาตอบว่าอย่างที่พวกคุณทราบกันดีเราไม่เคยนำเรื่องนี้ออกมาพูดคุยกันนี่เป็นเรื่องภายในของสโมสรดังนั้นสโมสรกับเอเย่นต์นั้นเขาจะทำหน้าที่ตัวนี้อย่างดีส่วนผมกับ rashford นั้นมีสมาธิในแต่ละแมตช์เพราะว่าผมนั้นอยากคว้าชัยชนะและก็อยากคว้ารางวัลนะครับโอ้โหเทนฮากตอบแบบเลี่ยงๆประมาณนี้เหมือนตอบมีนัยยะมันจะบอกอะไรเราหรือเปล่าวะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวจากสำนักงานข่าว Daily Mail นะครับที่เขาออกมาเขียนประมาณว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจจูดเบอร์ลิงแฮมดีแคนไลท์แล้วก็แฟรงกี้เดยองนะครับคาดว่าถ้าเกิดได้เจ้าของใหม่มาเนี่ยจะซื้อทั้งสามคนนี้เลยนะครับโอ้โหมันคือจะซื้อเยอะนะครับสามคนนี้ราคาไม่ต่ำกว่าร้อยล้านเลยนะครับมันแพงเกินไปนะผมว่าเนี่ย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแม็กโทมิเน่นะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะประเมินเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่แมนยูนั้นเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอจากนิวคาสเซิลไปในช่วงเดือนมกราคมนะครับทางนี้นะครับเราก็มาลุ้นกันว่าแม็กโทมิเน่นั้นจะอยู่หรือจะไปนะครับเพราะว่าตอนนี้นั้นเทนฮากก็ยังมองว่าแม็กโทมิเน่นั้นเป็นส่วนสำคัญกับทีมอีกด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าในอนาคตนะมันจะมีคนเจ็บไหมอย่างเช่น casemiro เนี่ยก็ โดนใบแดงบ่อยเหลือเกินนะครับแล้วก็คริสเตียน eriksen เนี่ยถึงแม้ว่าจะกลับมาก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับแล้วก็เฟสก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยนะครับ <laughs> ตัวเลือกของทีมมันน้อยไงเขาต้องเก็บนักเตะไว้ก่อนอย่าเพิ่งขายอะไรประมาณนี้นะครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ